สวัสดีค่ะ ตอนนี้ส้มกำลังเดินทางไปทำงานนะคะ ใกล้ถึงบ้านหนองม่วงแล้วค่ะ เส้นทางที่ส้มใช้นะคะก็คือ มาจากอำเภอวานรนิวาสนะคะเลี้ยวขวา ผ่านหน้า อบต.วานรนิวาสนะคะ มาเส้นทางนี้ตามถนนนะคะ ผ่านมาเรื่อยๆนะคะ ผ่านบ้านดอนมุยนะคะ บ้าน หนองแฝกนะคะ ต่อมาก็จะเป็นหนองม่วงแล้วค่ะ บ้านหนองม่วงนะคะจะมีสวนพุทราค่ะ ตอนนี้ใกล้จะเข้ากลางหมู่บ้านแล้วนะคะ บ้านหนองม่วงค่ะ เส้นนี้จะเป็นเส้นกลางบ้านเลยนะคะ แคบนิดนึงค่ะ หนองม่วงงานแข่งเรือ นะคะ บ้านนี้ที่อยู่ใน คำขวัญอำเภอวานรนิวาสเพราะว่ามีหนองน้ำนะคะ ขนาดใหญ่มากนะคะ ร่มรื่นค่ะ มีงานประจำปีเป็นงานแข่งเรือค่ะ หนองม่วงนะคะ ใกล้ๆนะคะ มีป่าบัวกอบัวดอกบัวเยอะๆค่ะ หนองม่วง รีวิวเส้นทางการไปตำบลแพทย์ เส้นทางที่2ค่ะ มาจาก บ้านหนองม่วงนะคะ ไม่ใช่วานอนคำตากล้านะคะ เป็น หนองม่วงแพทย์นะคะ ที่เมื่อวานส้มรีวิวไป เดินทางเข้าเส้นที่จะไปโผล่ตรงบ้านประชาสามัคคีนะคะ วันนี้ส้มจะใช้อีกเส้นทางหนึ่งนะคะ เป็นไปโผล่ที่บ้านดงอีดอยค่ะ ผ่านบ้านหนองม่วงมาแล้วนะคะ ขับมาค่ะ ขับตรงถนนมา เรื่อยๆค่ะ ก็จะมีทางแยกนะคะ ซึ่งเป็นทางลัดค่ะ ถ้าเลี้ยวซ้ายไปก็จะเป็นเส้นทางที่ส้มเดินทางเมื่อวานนี้นะคะ ที่รีวิวให้ดูค่ะ ตรงนี้นะคะเมื่อวานที่เราไปค่ะเลี้ยว ซ้ายไปทางนี้นะคะ แต่วันนี้เราจะตรงค่ะ วันนี้นะคะเราจะตรงไปนะคะ ตรงไปเลย ไปกันเลยค่ะ เข้าหมู่บ้านดงอีดอยแล้วค่ะ บ้านดงอีดอยค่ะ บ้านนี้นะคะ ระบบประปาหมู่บ้านก็คือ มอบคืนให้เทศบาลเป็นคนจัดการดังนั้นนะคะ ทุกๆเดือนนะคะส้มต้องมาหมู่บ้านนี้เพื่อมาจดเลขมิเตอร์ แล้วก็เก็บค่าน้ำประปาค่ะ ข้างหน้าเป็นแยกนะคะ เป็นสามแยกค่ะ เลี้ยวขวาจะไป อำเภออากาศอำนวยค่ะ เลี้ยวซ้ายจะเข้าไปในเขต ตำบลแพทย์แล้วก็สามารถที่จะเดินทางต่อไปที่อำเภอคำตากล้าได้ค่ะ เราจะเลี้ยวซ้ายค่ะ